ว่ารถคันนี้เดิมจริงหรือเปล่า รถสไตล์ผู้บริหารครับ แต่วันนี้ซื้อในราคา Honda City หนึ่งจุดห้า เท่านั้นนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่สวยอีกตัวหนึ่งเลย แปดแสนกว่าบาทได้ขับ Honda Accord และวันนี้มาดูออปชันกันว่ารถคันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากกระจังหน้าดีไซน์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เชน Honda นะครับ เป็น Honda Accord Gen สิบ ด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบล็อกเครื่องใหม่ลงในตัว Gen สิบ นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้เลย มีไฟ Daytime Running Light ให้แบบนี้ในตัวนะครับ สีดำเงาจากโรงงานนะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ล้อด้วยกันเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Gen สิบ ถ้าเป็น Honda Accord นะครับ จะมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกก็คือเป็นตัวนี้เลย Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะครับ อีก สอง รุ่นเนี่ยเป็นตัว Hybrid นะครับ เอช อี วี ถ้าบอดี้ภายนอกต่างกันที่ไฟตัดหมอกครับ ที่เหลือบอดี้เหมือนกันหมดแทบคล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้ามองภายนอกนะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพาดูออปชันภายในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้กระจกสีเดียวกันกับตัวรถครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ ระบบนะครับเป็น keyless ให้เรียบร้อยในตัวนะฮะ บอกเลยว่าตัวนี้สวยมากๆนะครับ กระจกนะครับ พับได้นะครับ ปรับได้นะครับ ระบบออโต้เนี่ยคู่หน้า อันนี้เป็นไฟฟ้าปกตินะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ปรับเบาะนะครับ องศาเบาะนะครับ ลดราคา แปดแสนกว่าบาท น่าซื้อและน่าใช้มากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูออปชันข้างในนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ Engine Start นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้คือเรียกกันว่า Honda Lane Watch นั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างขยับมาตรงนี้นะครับ จะเป็น Traction Control นะครับ แล้วก็มีระบบปรับไฟหน้าปัดของรถด้วยครับ ขยับมาด้านบนครับ ตรงพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็มี Cruise Control ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญตัวนี้มี Paddle Shift ให้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ สวยๆ เดิมๆ จากโรงงานนะครับ ส่วนตัวกลางนะครับ คอนโซลด้านหน้าตัวนี้ก็คือจะมีปุ่ม auto brake hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าครับ โหมด Econ และก็โหมดสปอร์ตด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ซี วี ที สวยๆ เดิมๆ เลยนะครับ แอร์ออโต้ครับ หน้าจอสัมผัสนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันว่าตัวนี้มีออปชันอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังคือบอกว่าใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู legroom กับ headroom นะ นี่ครับ ใหญ่มากนะครับ ยาวนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นสีเบจนะครับ สวยๆเลยสีครีมนั่นเองนะครับ ง่ายๆ ตัวนี้ด้านหลังก็จะมีแอร์ให้หนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ สวยมากนะครับ ช่องเก็บสัมภาระ สองช่องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มีที่พักแขน แล้วก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เลย และที่สำคัญนะครับ สามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ยื่นมือไปเก็บของได้ หรือว่าไปเอาของหรือว่าทิ้งของไปด้านหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ และไฮไลท์ตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยนะครับ สามารถที่จะพับเบาะหลังได้ด้วยนะครับ ปกติมีรถ ห้า ประตูเท่านั้นถึงจะสามารถพับเบาะหลังได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นรถซีดานทรงสี่ประตู สามารถพับเบาะหลังได้ด้วย มาดูกันครับ นี่ครับด้านหลังบอกเลยว่าช่องเก็บของสัมภาระใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ นี่ครับไปเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้คือสลักที่ปลดล็อกนะครับเบาะหลังนะครับแล้วก็เปิดแบบนี้เลยง่ายๆครับ นี่ฮะ นี่ครับสามารถพับเบาะหลังได้แบบนี้เลยใส่ของได้ยาวๆใส่ของใหญ่ๆได้นะครับสวยๆจากโรงงานเลยนะครับและมาดูว่ารถคันนี้เดิมจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อนเลยเลยกันนะครับนี่ครับหัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมไม่แต่เข็บเดิมนะครับเปิดดูได้เลยนะครับผม นี่ครับ หัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมเม็ดตะเข็บเดิมนะครับสวยๆแบบนี้นะครับราคา แปดแสนกว่าบาทออกห้างหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับวันนี้ราคาหายไปเกือบครึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีที่เพิ่มเติมมาให้นะครับก็มี Honda Lane Watch ให้ด้วยนะครับสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ครับระบบความปลอดภัยนะครับเวลาจะเลี้ยวซ้ายก็จะมีจอขึ้นให้ด้านบนแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถสตาร์ทผ่านกุญแจรีโมทได้เดี๋ยวผมพาทำนะครับว่าทำแบบไหนนะครับเบื้องต้นนะครับกดล็อกก่อน เดี๋ยวผมพาดูว่ามันสตาร์ทผ่านกุญแจรีโมทยังไงเบื้องต้นกดล็อกก่อนนะครับให้มันพับก่อนนะแล้วก็กดตัวนี้ครับ กดสอนกดแช่ไว้เลยนะครับ มันอยู่ใกล้เกินไป ไปไปไป นี่ครับอยู่ระหว่างนี้เลยนะครับกดล็อกปุ๊บกดแช่ไว้กดตัวนี้แช่ไว้นะครับ นี่ครับ แล้วถ้าเราสตาร์ททิ้งไว้แบบนี้แล้วเผื่อว่ารถเราโดนขโมยได้หรือเปล่า มาดูกันว่ารถคันนี้จะสามารถขโมยได้จริงไหมนะครับถ้ากุญแจอยู่ใกล้เรานะหรือว่าอยู่เราไปเข้าห้องน้ำหรือว่าทานข้าว สตาร์ทรถทิ้งไว้เปิดแอร์เย็นๆรอเผื่อมีคนมาเปิดรถเราล่ะทำยังไงนะครับหนึ่งขั้นตอนแรกนะครับรถเราล็อกอยู่กุญแจอยู่กับเรานะครับไม่สามารถที่จะเปิดรถได้นอกจากกุญแจอยู่ใกล้นะครับแต่ถ้าอันนี้กุญแจอยู่ใกล้สามารถเปิดได้นะครับและที่สำคัญมาดูตอนนี้ครับพี่เนท แค่กดปุ่มตัวนี้นะครับรถก็จะดับเองอัตโนมัติแล้วนะครับปึ๊บ หน้าจอดับ ทุกอย่างนะครับเดี๋ยววันนี้มาทดลองขับดูว่า Honda Accord จะขับดีหรือเปล่าไปพี่เนทขึ้นรถ ไปนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ ขับดีมากนะครับจะขับดี สักแค่ไหนกันเชียว นี่ครับไปเดี๋ยวทดลองขับกันเอาคร่าวๆนะครับขับข้างนอกไม่ได้นะ สวยมากนี่ช่องวางแขนระหว่างแขนนี่ใหญ่มากนะครับ นั่งสบายเครื่องไม่สั่นช่วงล่าง ไม่มีเสียงนะครับ สวยๆเลยนี่ครับ ขับนิ่มมากนะครับพวงมาลัยไม่กินซ้ายไม่กินขวา นะครับปกติเลย นี่ครับ สวยมากนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ทักเข้ามาหาผมได้หรือว่าทักมาสอบถามได้นะครับ สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องว่าคันนี้จะสวยแค่ไหน มาดูกันครับ นี่ฮะ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ จะมีโช้คให้ด้วยนะครับ เชนใหม่จะไม่มีฝาครอบเครื่องนะครับ จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ทักเข้ามาผมได้ที่ แอท เก้า เก้า จี หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ